สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็เรื่องที่วันนี้หมอจะมาคุยให้ทุกท่านฟังเนี่ยเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำและการทำงานกันเป็นทีมค่ะนะคะ วันนี้พวกเราทั้งหมดเป็นเจ้าของบริษัทลูกใน Giffarine ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เราคาดฝัน หวังว่าเราจะมีบริษัทที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีคนมาอยู่ในบริษัทของเรามากขึ้น แล้วทุกคนมีรายได้ดีและมีความสุขใช่ไหมคะ ไหนปรบมือให้กับบริษัทของทุกๆท่านอีกทีนึงสิคะ ทีนี้เราก็กลับมาดูนิดหนึ่งงานของเราเนี่ยเป็นงานที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย ใครๆก็รู้ว่าขายตรงหลายชั้นหรือธุรกิจเครือข่าย เป็นอะไรที่ทำคนเดียวไม่ได้ มันเป็นงานที่ต้องทำด้วยกันเป็นทีม หน้าที่ของเราก็คือวันนี้เราสมัครมา เรามีผู้แนะนำเรามี upline เขาดูแลเราช่วงหนึ่งตัวเราก็มีหน้าที่ไปเชิญคนไปเล่าเรื่องดีๆให้คนฟัง แล้วชวนเขามาอยู่ในบริษัทของเรา และทำให้ทุกคนก็เป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกันที่สำคัญคือวิเคราะห์คนเป็นว่าใครอยากเป็นอะไร อยากเป็นผู้บริโภคก็ทำให้เขามีความสุขแบบผู้บริโภค และมองเห็นโอกาสในอนาคต อยากทำธุรกิจก็เป็นโค้ชให้เขาทำงานเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ใน Giffarine ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำคนเดียวมันก็คือขายของคนเดียวสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมสำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อเราทำงานกันเป็นทีม เรามีหน้าที่ของ upline ในตัวเราเอง และเรามีหน้าที่ของ downline ในตัวเราเองด้วย ถูกไหมคะ หน้าที่ upline คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ดูแลคน บินนำคน แต่ขณะเดียวกัน ถ้าท่านไม่สร้างผู้นำมือรองเลย มีท่านอยู่เก่งอยู่คนเดียวในทีม ท่านเกิดเป็นอะไรไป ไม่มีใครช่วยประชุมกลุ่มกลุ่มย่อย ไม่มีใครช่วยดูแลคนอื่น ทีมก็พังถูกไหมคะเขาถึงบอกว่าต้องมีผู้นำมือรองบินตามกันไปไง วันนี้เรามีวิญญาณของ downline เราสมัครใหม่ เรามี upline ช่วยประคอง เขาจะประคองเราได้ก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เขาคงหยุดรอเราไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาคงหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราคนเดียวไม่ได้ แต่ว่าทุกคนรอเราให้เราค่อยๆบินตามไป ไปต่อท้ายก็ยังดี แล้ววันหนึ่งก็บินไปข้างหน้าด้วยกัน นี่คือทฤษฎีที่ทำให้ห่านไม่สูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นหนาวมาก จุดที่หนาวมากๆ หน้าหนาวอยู่ไม่ได้เลย เขาต้องบินไปหาที่อบอุ่น พวกเราไม่ใช่ห่าน เราไม่ได้บินไปหาที่อบอุ่น แต่เราบินไปหาความฝันและเป้าหมายใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะ เรื่องนี้คือเรื่องที่หมออยากจะพูดนะคะ ภาวะความเป็นผู้นำ การทำงานเป็นทีมสำคัญที่สุด เครือข่ายจะมั่นคง ในเครือข่ายของท่านเนี่ยมีฝูงห่านนะคะ ห่านมีเยอะแยะนะคะทุกคนเนี่ยจะมีความมั่นคงเมื่อผู้บริโภคในทีมมีความพอใจสินค้าและต้องการซื้อใช้สม่ำเสมอจริงไหมคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในทีมของท่านอาจจะเป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้น ขณะเดียวกัน ท่านก็ต้องเป็นผู้นำที่สร้างนักธุรกิจให้รู้จักดูแลผู้บริโภคให้ได้รับความพอใจและสะดวกที่จะซื้อสินค้าใช้ ต้องสอนและปลูกฝัง ให้ทุกคนเนี่ยเมื่อตั้งใจจะหาเงิน เมื่อตั้งใจจะเป็นเจ้าของบริษัทลูก ต้องรู้จักดูแลผู้บริโภคให้ได้รับในสิ่งที่ต้องการ ยอมรับที่วันนี้คนคนนี้จะเป็นผู้บริโภคไปก่อน ยอมรับที่ว่าคนคนนี้อาจจะซื้อใช้อย่างเดียวไปก่อน ยอมรับที่จะดูแล ยอมรับที่จะใส่ใจนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญ เมื่อมีนักธุรกิจเพิ่มจำนวนขึ้นจากการมีความช่วยเหลือให้เขาทำงานเป็นและมีรายได้ ทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ต้องรู้จักสร้างกำลังใจให้ทีมงาน เพราะคนที่เป็นผู้นำจะรู้ว่าคนในทีมงานมีโอกาสเจอเรื่องราวที่เสียกำลังใจบ่อยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนใหม่ๆที่ยังไม่เก่งอ่ะเยอะแยะเลย การขับเคลื่อนเครือข่ายในช่วงพศนี้นะคะ ครึ่งปีปีนี้หมอมองว่ามันจะดีขึ้นนะคะ แต่มันอาศัยความชัดเจนของวิธีคิดของตัวท่านเองเลยนะคะ วันนี้บุคลิกภาพการแสดงออกและวิธีการทำงานอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้หมออยากให้ท่านมองธุรกิจเป็นบวก ไม่ท้อใช่ไหมคะ ไม่ท้อใช่ไหมคะ ยังสู้อยู่ใช่ไหมคะ ยังมองทุกอย่างเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะนะคะ เป็นบวก ชื่นชมผลงานของตัวเอง และรักในเนื้องานให้มากๆนะคะ ขอย้ำนะคะ งานของเราเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจใช่ไหมคะ งานของเราเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจ ท่านต้องรักในเนื้องาน อย่าเอาเรื่องไร้สาระมารกสมองหรือกวนใจ นี่เป็นปัญหาของคนไทยนะ คนไทยไม่โตเพราะเรื่องนี้ เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทำให้เป็นเรื่องนั่นเองนะคะมีพลังที่จะฟันฝ่าอุปสรรคและแก้ปัญหา ดูห่านก็แล้วกัน เขาพากันไปเป็นฝูงได้ยังไงนะคะ มองโลกและคนอื่นในแง่ดี บุคลิกภาพวันนี้หมอหมอไม่ได้เน้นเรื่องการแต่งตัวดีแต่งหน้าดีเพราะท่านดีกันหมดแล้ว หมอเน้นความกระฉับกระเฉงแจ่มใสและมีชีวิตชีวาได้ไหมคะนะคะ เดินเหินขยายงานด้วยความสดชื่นแจ่มใสมีชีวิตชีวา อย่าทำตาลอยไร้อนาคตไร้ความหวังเหมือนปลาที่ตายไปนานแล้วนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ active และมีพลัง ถ้าท่าน active และมีพลัง คนที่เดินตามมาก็จะ active และมีพลังตามท่าน วิธีพูดนะคะ หมออยากเน้นตรงนี้ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเป็นอะไร ขอให้พูดบวกเสมอ อย่าพูดลบให้ downline ฟัง พูดแต่เรื่องที่สร้างสรรค์และสร้างพลังในการทำงาน ห่านที่ป่วยเป็นโรคระบาด ต้องแยกฝูงออกจากตัวที่เป็นโรคระบาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่พูดลบๆ เราก็ต้องเอาคนอื่นหนีจากคนที่ชอบพูดลบๆเหมือนกันนะนะคะ ปล่อยให้ downline ทั้งหมดมาฟังคนคนเดียวพูดลบๆ ก็ป่วยทั้งทีมนะนะคะ ดังนั้นท่านต้องรู้ว่าใครป่วยนะคะ ใครดูแล้วลบอย่างเงี้ยนะคะ สร้างพูดแต่เรื่องสร้างสรรค์ แล้วก็เห็นโอกาสเสมอไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะคะ หมออยากจะบอกว่าข้อแรก อยากให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่สร้างความไว้วางใจและอบอุ่น คือตัวผู้นำเนี่ยต้องดูแข็งแรง แต่แข็งแรงแบบอบอุ่น เข้าใจที่หมอพูดไหมคะ พร้อมเสมอที่จะให้นะคะ หมอจะบอกเรื่องหนึ่งค่ะ มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆนะคะ ที่คนเป็นผู้นำในกิฟฟารีนเนี่ย ถ้าในอนาคตอยากเป็น Diamond Grand Paradise มีตำแหน่งที่สูงๆเนี่ย ตัวท่านเนี่ยจะต้องแสดงทุกอย่างให้คนข้างล่างดูในทางที่ดีค่ะ ถ้าท่านเป็นคนเห็นแก่ตัว เอาเปรียบ เรียกร้อง ท่านก็จะได้ downline ที่เห็นแก่ตัว เอาเปรียบ เรียกร้อง เชื่อไหมคะ เพราะเขาก็ดูท่านนั่นแหละ เขาเห็นท่านโวยวาย จะเอานั่นจะเอานี่ตลอดเวลา เขาก็กลายเป็นคนที่โวยวาย และจะเอานั่นเอานี่จากตัวท่านนั่นแหละตลอดเวลานะคะ ถ้าท่านเป็นคนมีน้ำใจและรู้จักเสียสละ ท่านก็จะได้ downline เป็นคนที่มีน้ำใจและเสียสละเช่นเดียวกัน ใช่ไหมคะ นะคะ ตัวสูงสุดเป็นยังไง ที่เหลือเป็นอย่างนั้นนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นนะคะ หมออยากให้ท่านเป็นคนที่รู้จักให้กำลังใจเครือข่าย ไม่ใช่แค่ปากพูด แต่ให้แนวทางในการสร้างรายได้ อย่าได้บอกให้เขาไปสร้างยอด ปีนี้เดือนนี้ทำไม่ได้นะ สามหมื่นสามแสนน่ะ ไม่ได้น่าดู แบบนี้เรียกให้ไปทำยอดใช่ไหมนะคะ แต่ให้บอกวิธี วิธียังไงล่ะ ที่ผมจะได้ สามหมื่น ในทีมกลาง Gold Star และทำอย่างไร ผมจะได้ สามแสน ในทีมกลาง Gold Star ถ้าผมเป็นพาราไดซ์แล้ว พี่จะลงมาช่วยผมไหม พี่จะมาช่วยผมชี้แนะผมไหม พี่จะมาดูแผนผังองค์กรให้ผมหน่อยได้ไหม ผมยังนึกไม่ออก แต่ผมอยากกลับมาทำงานน่ะ หรือถ้าเขาเป็น Gold Star เนี่ย เดือนนี้เขาก็อยากจะสร้างโกอีกสักคนหนึ่ง เขาอยากจะช่วยน้องสะใภ้ให้เป็น Gold Star แต่หนูก็ยังไม่เก่ง พี่มีวิธีช่วยหนูไหม ให้หนูสร้างน้องเป็น Gold Star นี่คือวิธีการใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอย่าไล่ให้ไปสร้างยอด แต่ให้บอกวิธี พอสอนนี้เน้นความรู้เกี่ยวกับสินค้าให้มากๆ เพราะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีจุดเด่นเยอะมาก มีสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งเลย หลายตัวใช่ไหมคะ เช่น แอลซีวิต อะไรอีก คะ น้ำทับทิม อะไรอีก แอสตาแซนทินครีม ในเปอร์เซ็นต์ที่เรามีไม่มีใครมีนะ นั่นอะไรอีก โคลินบี ใครเป็นโรคอะไรมีหมดอ่ะ จริงเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเรารู้เรื่องผลิตภัณฑ์และเน้นตรงนี้เงินจะมาค่ะ อย่าหาแต่คน ท่านต้องทั้งมีคนและมีคนใช้สินค้าถูกไหมนะคะ วันนี้พอสอนนี้มีวิธีเปิดใจเล่าเรื่องจริงให้คนฟัง และทำให้เขามีความสะดวกใจที่อยากมาทำงานกับเรา ขณะเดียวกันรู้จักตัดบทในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และธุรกิจ เรื่องมาเรื่องคุยกับใครไปแล้วมันเพ้อเจ้อไปมากๆ พูดไปแล้วเนี่ยมีแต่จะไม่ได้เงิน รวมทั้งเสียเวลาก็อย่าไปเสียเวลาพูดมากนั่นเองนะคะ พูดให้เป็นว่าบริษัทของเรามีความพร้อมอย่างไร พูดได้ไหมคะ ได้นะ สินค้าของเรามีจุดเด่นยังไง มีความมั่นคงและความง่ายในกิฟฟารีนยังไง ไม่เสี่ยงเลย มั่นคง ลิขสิทธิ์เครือข่ายไม่ตัดใครจากเครือข่ายเลย และเมื่อเจอปัญหาในทีมงาน เราช่วยแก้ให้เขาได้ไหม มีคำพูดอะไรที่ทำให้ทีมงานสบายใจขึ้น มีปัญหากับคนในเครือข่าย เราช่วยแก้ให้มันผ่านไปในทิศทางที่ดีได้ไหม วันนี้กับคนที่ทำงานด้วยกันเป็นทีมนะคะ หมอชอบรูปนี้นะคะ รูปนี้น่ารักเหมือนพวกเราหลายๆหลายๆทีมที่หลังจากที่เลิกอินทราแล้วทานกาแฟกันแล้วเนี่ยพวกเราก็จะอยู่กันในห้องเล็กๆเนี่ยหลายทีมเลยนะคะแล้วเขาก็จะประชุมกันเป็น after meeting ช่วยกันวางแผนช่วยกันสร้างกำลังใจนะคะหมออยากให้ทุกท่านทำแบบเขาบ้างใครที่ยังไม่ได้เคยทำหรือทานกาแฟแล้วอย่าเพิ่งรีบเก็บนะคะลองไปชะโงกดูตามห้องต่างๆเราจะพบว่ามีทีมงานหลายสายงานเลยนะคะที่เขาทำ after meeting ค่ะคำว่า after meeting หมายถึงว่าการคุยกันหลังงานประชุมที่นี่จบแล้วเขาคุยเพื่อจะถาม downline ว่าวันนี้มาฟังห้องนั้นห้องนี้ห้องนู้นพูดแต่ละคนได้อะไรกลับไปมีอะไรอยากเล่ามีอะไรอยากแชร์และท้ายที่สุดตัว upline เขาก็ให้กำลังใจ downline ทั้งหมดนี่คือหน้าที่ของผู้นำอย่างแท้จริงนะคะผู้นำต้องช่วยวางแผนนะทั้งแผนระยะสั้นและแผนระยะยาวให้ downline ทุกคนที่อยากทำงาน ท่านควรจะเป็นคนตั้งเป้าหมายให้ downline ว่าพี่ว่าน้องเดือนหน้าขึ้น Gold ได้ละ พี่ว่าน้องขึ้น Gold ได้แล้ว แล้วพี่ดูผังองค์กรน้องแล้วพี่ว่าไม่เกิน สี่ห้า เดือนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมี Gold Star ใหม่เกิดขึ้นหนึ่งหรือสองคน เรามาช่วยกันดูแลเขาดีไหม เพราะพี่ว่าน้องน่าจะเป็น Mercury ได้ในปลายปีนี้เอง อะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วคนที่อยู่ในทีมรู้สึกดีไหมคะ ดีไหม ดีไหมถ้าเทียบกับบอกว่าเอาขึ้น Gold แล้วก็ตัวใครตัวมันชาติหน้าค่อยเจอกันน้อง bye bye จริงป่ะคะ จริงไหม อย่ามายุ่งกับพี่ พี่ไม่ว่าง พี่มันไม่ค่อยสบาย พี่ป่วย วันนี้ไปไม่ได้ตอนชวนทำไมไม่ป่วย มาป่วยอะไรตอนนี้ จริงไหมคะ เนี่ย downline ก็จะถามว่าตอนชวนทำไมไม่ป่วยวะ ทำไมมาป่วยอะไรตอนนี้ พอฉันอยากทำงานเกิดป่วยขึ้นมาเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยวางแผนทั้งสั้นทั้งยาวให้เขาด้วยนะคะกำหนดยอดกลุ่มกำหนดวิธีการนะคะ วันนี้เนี่ยวิธีการทำงานของทุกท่านเนี่ยควรชัดเจน แสดงตัวอย่างการทำงานที่ถูกต้องให้ downline ดูนะคะว่าเออเราทำงานถูกต้องนะ เราก็ยังเปิดหน้ากว้าง หาคนใหม่ เราขยัน active มีพลัง เราเปิดหน้ากว้างหาคนใหม่ แต่เราก็ยังดูแลพวกเขาที่โตอยู่ เราลงลึกได้ด้วย ถ้าเผื่อคุณอยากโตเราช่วยลงไปดู ขณะเดียวกันเราก็มีเวลาเปิดหน้ากว้างใหม่ๆ หาดาวดวงใหม่ เพราะงานของเรามันคือหาคนใหม่ดูแลคนเก่านั่นแหละใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำให้ดู เขาก็จะเห็นแต่ว่าวันๆเราก็นั่งอยู่ที่ศูนย์ เราก็นั่งประชุมอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เห็นเราไปลงภาคสนามที่ไหนเลย แล้วทำไมเขาจะต้องทำในเมื่อเราไม่ได้ทำนะคะ งานตรงนี้เป็นงาน Copy การทำงาน Copy ทั้งแนวคิด ทัศนคติ และวิธีการทำงาน ถ้าท่านก็ขยัน active มาอินทราท่านก็มี สมาชิกใหม่ๆมาด้วย มีนักธุรกิจที่เปิดรหัสใหม่ๆมาด้วย ขณะเดียวกันท่านก็นัดหมายคนเก่ามาด้วย เขาก็จะเห็นว่า upline เราเป็น Paradise แล้ว เขาก็ยังมีคนใหม่ๆอยู่เลย เขายังทำงานภาคสนาม แต่แกก็ยังมีเวลามาดูแลเราอยู่เลย นี่มันเป็นงานที่ upline เราก็ต้องทำ เพราะเขาเป็น Paradise วันหน้าเขาก็ต้องเป็น Exclusive วันหน้าเขาก็ต้องเป็น Grand เราก็เหมือนกัน วันหน้าเราก็ต้องโต จริงไหมคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมอจะบอกเลยว่า ถ้าเราทำงานอย่างถูกต้อง ถูกต้องขยันและสม่ำเสมอ เขาจะทำตามค่ะนะคะ